สวัสดีครับ ผมชื่อนาย visava sroiwong นะครับผม วันนี้ก็จะมาทำชิ้นส่วน ป้อมปืนนะครับผม ก็มาเริ่มมาเลย ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็
เล็บมัน
ให้เราทำ ชิ้นนี้ก่อนนะครับผม ก็สเก็ตออกมา ผมสเก็ตออกมา นี่ครับ diameter 40 นะครับผม
วงจรกลางใหญ่ ประมาณสัก
จากนั้น
เหมื
ผมก็ extrude
อนตัว
ลงมา
CPU
7 มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ มาทำชิ้นข้างล่างนี่ครับผม
เดี๋ยวเรา
ชิ้นนี้ เหมือนกันครับผม ลอกสเก็ตครับ แต่ว่าทีนี้วงกลมนี้ มีขนาด diameter 50 นะครับผม ผมก็ extrude ลงมา 2 มิลลิเมตร ได้แล้ว ผมจะไปทำกล่องสี่เหลี่ยมข้างบนนะครับผม ก็ ผมก็สเก็ตครับ เนี่ยครับ สเก็ตก็เป็นอย่างนี้ครับผม
วงกลม
120 แล้วก็สูงขึ้นไป 100 นะครับผม จากนั้นผมก็ extrude มาด้านนี้นะครับผม ก็หนา 120 เหมือนกันครับผม จากนั้นเนี่ยผมจะมาทำไอ้ส่วนด้ามจับกระบอกปืนนะครับผม ไอ้หูสองหูเนี่ยครับ ก็ ผมก็ จากนั้นผมสเก็ตก่อนครับ สเก็ต นี่ครับรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ สเก็ตเสร็จผมก็สร้าง plane ขึ้นมา
ใช้มันเลย
ที่ชื่อว่า plane หนึ่งนะครับผมสร้าง plane ขึ้นมา
ได้อันนี้ใหม่
ผมสร้าง plane ขึ้นมาเสร็จ ผมก็มาสเก็ต
ตัว
ไอตัวนี้นะครับ ทำด้านหนึ่งก่อน
จุมันนะครับ
จาก plane ที่สร้างมา สเก็ต
จุ
เนี่ยครับ นี่คือขนาดของมันนะครับผม ยื่นออกมา 30 ก็ในส่วนที่เป็นครึ่งวงกลมนี้มี diameter 17 นะครับผม วงกลมข้างในมี diameter 10 ครับ ผมสเก็ตเสร็จแล้ว ผมก็ extrude นะครับ extrude แบบ my plan นะครับผม ให้มันมีความกว้าง 15 มิลลิเมตร จากนั้นผมเสร็จแล้วก็ผมทำการ mirror ครับ ก็จะได้ ฟากซ้ายมาอีกตัวหนึ่ง โอเคครับผม ก็รูปร่างหน้าตาคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ครับ ก็ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้ครับผม